ณวันเวลาอันสำคัญยิ่งของวันนี้ ขอมอบบันทึกความทรงจำให้ตราตรึงไว้ในหัวใจของผู้บริหารสาธารณสุขระดับกลางรุ่นที่ ยี่สิบสอง ทุกๆคน ด้วยทุกภาพแห่งความประทับใจ ที่สรรสร้างจากฝีมือของเหล่านักบริหารสาธารณสุข เพื่อนๆผบก.ที่หัวใจเปี่ยมสุขอย่างไม่รู้ลืมไว้ณที่นี้ วิทยาลัยบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหล่านักบริหารเริ่มเข้าพักณบ้านหลังใหม่ด้วยความรู้สึกคิดถึงว้าเหวและมีความเหงาเข้าแทรกอยู่ภายในหัวใจ รุ่งอรุณของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อท้องฟ้าของเมืองดอกบัวงามถูกทาบทาด้วยแสงแห่งสีทอง บรรดานักบริหารผู้มุ่งมั่นก็เริ่มเข้าสู่บรรยากาศของการอบรม พร้อมๆกับการต้อนรับที่อบอุ่นจากวิทยาจารย์ทุกๆท่าน และนับตั้งแต่วันนั้น บรรยากาศและมาดของนักวิชาการได้ถูกงัดขึ้นมาจากกระเป๋า แลกเปลี่ยนมุกกันอย่างมัวเมาก็เริ่มเกิดขึ้น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พร้อมๆกับมิตรภาพและความรัก ก็ได้เติมเต็มให้หัวใจดวงน้อยๆที่เคยอัดแน่นด้วยความลังเล เริ่มเจือปนด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสดชื่น จนทำให้วันคืนที่เคยยาวนานในวันแรกๆกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าแห่งความทรงจำที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เนื่องเพราะความสุขที่เกิดจากสายสัมพันธ์อันอบอุ่น ความเอื้ออาทรที่มีให้แก่กัน พร้อมๆกับความบันเทิงอย่างมีสาระของผบก.รุ่น ยี่สิบสอง ที่มีครบทุกอารมณ์ สุข เศร้า เหงา แหง จากผู้บริหารทุกๆคน
พรหมลิขิตให้เราได้มาพบ สุขบรรจบร่วมสร้างสู่ทางฝัน เพื่อนสาสุขสรรสร้างทางสัมพันธ์ ร่วมสถาบันร่วมรุ่นผบก รุ่น ยี่สิบสอง วิทยาลัยสรรพสิทธิ์ สี่สิบเก้า ชีวิตสุขจริงหนอ สี่สิบวันผ่านไปไม่รีรอ ฝากคำพ้อถึงเพื่อนไว้เตือนใจ
กฎชกรต๋อมนางแบบประจำรุ่น อ้อยกัลยาลุ้นทองขึ้นไม่หวั่นไหว เก๋กฎชกรสุขเสมอเมื่อจับไมค์ คณิษฐาต้อยใจแป้วเต้นผิดฟอร์ หน่อยจตุรงค์เสิร์ฟมุกเด็ดเผ็ดไม่หยุด ป้าหยกจริยพรสุดๆซึ้งจริงหนอ จุไรรัตน์ เรียบร้อยสวยเพียงพอ ชำนาญนายไม่รีรอผมขอใหม่
ชายชาติชายหนุ่มเคนของสาวน้อย ชูเกียรติหัวเราะอร่อยกังวานใส ทัศนาวลัยนอนหัวค่ำตื่นก่อนใคร ฝากหัวใจให้ลูกสาวนนทิยา นวลคณิตจอมยุทธไร้จอกเหล้า นิทราเจ้าจอมขยันหมั่นซักผ้า แดงบดินวีดว้ายยิ้มบาดตา ประวุฒิพาเที่ยวยโสธรนอนละเมอ
ประเสริฐเลิศกลยุทธ์ยิ้มสุดๆปิยนันท์หญิงอ้อไม่หลุดสวยเสมอ พงสุรางเต้นรำสวยพริ้งจริงนะเออ แพทพัชราสม่ำเสมอคนใจดี พี่มนมาศสาวมั่นวิชาการ พี่อู๊ดสนุกสนานสำราญศรี เพชราพรนักร้องสาวเสียงแสนดี มโนมีคำคมน่าสนใจ
รัตติกรเท้าไฟหยุดไม่อยู่ พี่ตูนสู้ด้วยยิ้มพริ้มสดใส รัตนาสวยเซ็กซี่มีน้ำใจ สายันให้ข้อคิดชวนติดตาม วิลาวันตรวจหอทุกยามดึก วิรัตมองเธอคึกตอนตีสาม วิรัตอ๋องมีคู่ซี้ทุกโมงยาม สนั่นชอบตามติด คิดแยบยล
วีรศักดิ์ตีน้อยคอยบริการ สิรินาถสุขสำราญทุกแห่งหน สมเกียรติเล็กหล่อทุกท่าเมื่อได้ยน สมบัติด้นเพลงล็อกได้ถูกใจ สุจิตราปาท่องโกโทรศัพท์ สุคนธากับวอมแดงมองแจ่มใส สิรีลักษณ์เสียงเธออ้อนบาดหัวใจ สมเกียรติหนุ่มในใจใครหลายคน
หยุดทองงามเธอมีมุกตอบกลับ ป๋าพวงมาศสลับร่างดูสับสน สุรศักดิ์พูดถูกใจใครหลายคน ป๋าแอดบ่นใครเลือกข้าช่างหน้าตี อัมพรสาวตัวเล็กเสียงนิ่มๆ อังควิภายิ้มต้องตาพาสุขี พักยานีคือหญิงเก่งในทาตรี หมอนารีเสียงไพเราะสนอใจ คนสุดท้ายวีรวุฒิหนุ่มเทคโน ดูหล่อโก้ด้วยเนคไทสีสดใส หลายคนช่วยแบ่งปันเอื้อน้ำใจ แม้ห่างไกลยังรำพึงคิดถึงกัน วันแห่งความทรงจำยังตรึงจิต ขอมิ่งมิตรพูนเพิ่มสมานฉันท์ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตราบนิรันดร์ผาแต้มอยู่คู่เมืองอุบล
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เขาในนามันเป็นโตมานกัดก็เขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปาบมากินหอยอัปปีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนฟอนแอลลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมายินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแทนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี
ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆ ฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะงานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง
โอ้เพื่อนเอ๋ยจำต้องจากเพราะหน้าที่ สิ่งดีๆจดจำไว้ณสหาย โอ้เพื่อนรักจะคิดถึงไม่เสื่อมคลาย ทุกเช้าสายบ่ายค่ำมิลืมเลือน
โอ้เพื่อนแก้วเคยแจ้วแจ้วร้องเรียกเพื่อน คอยย้ำเตือนสิ่งดีๆไว้เสมอ แต่ต่อไป จากวันนี้ไม่มีเธอ จะพร่ำเพ้อคร่ำครวญคิดถึงทุกวัน โอ้เพื่อนจ๋าเราต้องจากพรากกันแล้ว คงไม่แคล้วได้พบกันในวันหน้า เมื่อวันนั้นเวียนมาถึงณเพื่อนยา ขอสัญญามาพบกันวันที่คอย